สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำไดฟูกุชอคโกบอลสตรอเบอรี่สดนะคะ ก็จะเป็นด้านนอกเป็นแป้งไดฟูกุนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นช็อกโกบอลแล้วก็สตรอเบอรี่สดนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปเตรียมสตรอเบอรี่กันก่อนนะคะนำสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาจากตลาดเนาะล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ หั่นขั้วของเขาออกนะคะ เตรียมเอาไว้เลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าสตรอเบอรี่ที่เมย์ล้างแล้วก็เช็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมย์จะนำมาเรียงใส่ถาดรองด้วย กระดาษทิชชู่แบบนี้ไว้เนี่ยเพื่อที่ถ้าหากว่าเราทำไม่หมดนะคะ เก็บแบบนี้แล้วใส่ตู้เย็นเอาไว้เนี่ยเขาจะอยู่ได้นานนะคะแล้วก็จะช้ำน้อยนะคะ กว่าการที่เรายัดเป็นถุงๆใส่ตู้เย็นเนาะก็ไปทำดูนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นชั้นที่2หรือว่าชั้นตรงกลางเนาะก็คือว่า เมย์จะทำเป็นช็อกโกบอลนะคะ ก็จะใช้เป็นเนื้อเค้กนะคะ เนื้อเค้กรสช็อกโกแลตนะคะ ก็จะเป็นพวกส่วนที่เราตัดทิ้งส่วนที่ เหลือๆอะไรเงี้ยค่ะนำมาบดนะคะ ก็จะบดด้วยมือก็ได้นะ แต่ว่าเมย์ก็ใช้ไอ้เครื่องอะค่ะเครื่องปั่นบดนะคะ เป็นการทุ่นแรงเราในระดับหนึ่ง อันนี้คือเศษเนื้อเค้กที่เอาไปปั่นมาแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี่ก็คือชามผสมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องใส่อะไรกันบ้าง อันดับแรกนะผงโกโก้ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ สมมุติถ้าทำให้เด็กทานแค่นี้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องขมมาก แต่ถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปก็ใส่ผงโกโก้เพิ่มได้นะ โอเค ต่อไปนะคะ ตัวเชื่อมนะคะ ตัวเชื่อมที่ให้มันแบบยึดติดกันนะคะเราจะใช้เป็นท็อปปิ้งช็อกโกแลตหรือจะใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้เขาแบบว่าตัดเลี่ยนหน่อยนึง ให้มันมีออกรสเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหน่อยนึงก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ มันจะตัดเลี่ยนได้ดีนะคะ หรือสมมุติว่าถ้าเราไม่ใช้ท็อปปิ้งหรือไม่ใช้ตัวนี้เลย เราก็ใช้ เป็นเนยสดนะคะนำไปละลายนะคะ ก็จะเป็นตัวเชื่อมที่จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยปั้นได้นะคะโอเค อันเนี้ยมันยังปั้นไม่ได้นะ มันยังเป็นแบบว่าเศษเค้กแห้งๆอยู่นะคะ เราก็ใส่ผงโกโก้เพิ่มความเข้ม ถ้าไม่ทำให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่นะ แล้วก็ตัวเชื่อมที่ทำให้เขาแบบยึดเกาะสามารถปั้นได้เนี่ย ก็จะเป็น3ตัวนี้นะคะ เลือกใช้ตามใจชอบ จะใช้เป็นเนยสดหรือมาการีนนำไปละลายนะ หรือจะใช้เป็นแยมส่วนใหญ่มันจะใช้แยมนะ เพราะมันช่วยตัดเลี่ยนได้ดีนะคะหรือจะใช้เป็นช็อกโกแลตก็ได้นะคะเลือกตามที่เรา พอใจเลยแล้วก็ไม่ต้องเมย์ไม่ได้วัดตวงนะ เมย์ใช้วิธีการคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสพอได้แล้วเราก็นำมาปั้นเลยนะคะ มาฟามาชิมหน่อย
ชิมเหรอ
อือฮึ โอเคไหม โอเคโอเคแล้วนะ อันนี้คือปั้นได้แล้วนะนี่ โอเค ในส่วนของการปั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเราก็จะทำ ช็อกบอลนะคะให้เป็นแบนๆแผ่ๆนะคะแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปแล้วก็ปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆนะ มันก็ไม่กลมแฮะนั่นแหละนะปั้นให้มันแบบว่า ช็อกบอลเคลือบ รอบๆสตรอเบอรี่ให้หมดนะเนาะ ต่อไปนะคะจะทำในส่วนของแป้งไดฟูกุที่เคลือบด้านนอกนะคะก็จะเป็นแบบแป้งสดเนาะ อัตราส่วนนะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปหรือเพื่อนๆจะจำง่ายๆก็ได้นะมันจะมีแป้งน้ำตาลน้ำเปล่านะ ก็ใช้อัตราส่วนเป็น1 2 4 1 2 4ยังไงก็คือว่าสมมติน้ำตาล100กรัม แป้ง ข้าวเหนียว200กรัม น้ำเปล่า400กรัมนะอัตราส่วนจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคเราก็ตั้งไฟนะคะแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะจนแป้งเขา เหนียว หนืดแล้วก็มีความใส นะคะแล้วก็ยืดๆแล้วก็ มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันยึดเกาะดีอะค่ะแล้วก็แบบว่ามันเริ่มแบบมีความแบบร่อนออกจาก ตัวของหม้อนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ใช้ได้แล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันเลยนะคะนำแป้งข้าวโพดนะคะร่อนให้ทั่วเลยนะคะแล้วก็ทำการกดคลึงๆให้เจ้าแป้งไดฟูกุของเรานะคะเป็นแผ่นแบนๆนะคะก็ใช้ไอ้ไม้คลึงๆให้เขามันเป็นแผ่นแบนๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำมาห่อรอบๆเจ้าตัวช็อกบอลสตรอเบอรี่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ สตรอเบอรี่ด้านในนะคะ เมย์ใช้เป็นสตรอเบอรี่ขนาดไซส์กลางเนาะ แล้วก็ใช้กระปุก 4 ออนซ์นะคะ ก็จะใส่ได้พอดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากให้มันแบบว่าขมๆหน่อย เข้มข้นนิดนึง เราโรยด้วยเจ้าตัวของ ผงโกโก้รอบๆได้นะคะ แต่แบบเนี้ยก็เหมาะให้ผู้ใหญ่ทานนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างขมโกโก้ที่เคลือบด้านนอกนิดนึงนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ประมาณนี้เมย์ก็มาทำเป็น ตัวอย่างทำเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ